สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายแจ้งสาวอุดรถิ่นคนงามเนาะค่ะยายแจ้งมื้อนี้พามาเก็บบักสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้องยายแจ้งเก็บได้ครึ่งแล้วเด้บัดนี้ยายแจ้งสิถ่ายวิดีโอสู่หมู่เบิ่งนำนี่ค่ะพี่น้องหน่วยของเขา ต้นของเขา ปีนี้เพิ่นใต้สวนเพิ่นบ่ปูนั่นเฟี้ยงหนาปานใดค่ะพี่น้องโอ้แดดบดแล้วค่ะพี่น้องเห็นแล้วบัดนี้ ว่าหันแดดโอ้ย ส่องหน้าเลยมองบ่เห็นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน่วยของเขา เพิ่นปูเฟี้ยงบ่หนาปานใดค่ะพี่น้อง นี่ หวานเลยค่ะพี่น้องนี่หนามันกำลังเข้าหนามันก็หวานค่ะ ค่ะ ถ้ายังบ่แม่นหนามันเข้ามาถ้ามันยังบ่ทันได้สุกคักหั้นก็ยังบ่ทันได้หวานค่ะพี่น้องยังส้มอยู่ นี่ค่ะพี่น้องหน่วยของเขา เฮาเข้ามาเพิ่นก็เฮาถือหยังมาเพิ่นก็สิสั่งซะก่อนบ้านเฮาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะเมืองไทยเฮาก็ได้ เมืองไทยเฮาก็มีหม้องเก็บสตรอเบอรี่แล้วเด้ยายแจ้งเห็นเนาะค่ะแม่นบ่ นี่ค่ะแต่ยายแจ้งอยากให้เบิ่งนำ นี่ค่ะพี่น้อง หน่วยของเขา ปีนี้เพิ่นบ่ปูเฟี้ยงหนาค่ะพี่น้อง ฟางนะคะพี่น้องเฟี้ยงบ้านนอกยายแจ้งเอิ้นเฟี้ยงเนาะ บ้านเมืองคนไทยเฮาก็สิเอิ้นเฟือฟาง ปีนี้เพิ่นบ่ปูหนาค่ะพี่น้อง หาลางหน่วยก็ยังมีดินติดอยู่ไปฮอดบ้านก็สิได้ล้างซะก่อน ถ้าหน่วยใดมีดินยายแจ้งสิบ่เอาค่ะพี่น้อง ถามยายแจ้งเป็นหยังสิว่ายายแจ้งขี้คร้าน <laughs> นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ สวยบ่ค่ะพี่น้อง หน่วยจั่งซี้สิสวยเด้อค่ะบ่ใหญ่บ่น้อยแต่เขานี่ค่ะ หม้องที่ขวนเขาก็สิบานขึ้นอันกำลังสวย หวานพร้อมค่ะจั่งซี้ นี่ค่ะ มือก็สิสั่นจักหน่อยมือหนึ่งเก็บสตรอเบอรี่เนาะค่ะมือหนึ่งถือกล้อง นี่ค่ะพี่น้องคลองของเขา ก็สิมีคนเขามาเก็บผู้ใดถือกระป๋องมาเพิ่นก็สิ ผู้ใดถือกระป๋องมาเพิ่นก็สิให้นั่น สั่งซะก่อนค่ะพี่น้องถ้าเฮาบ่ถือหยังมาเฮาก็มีเพิ่นก็มีกล่องให้เฮา เอามาเก็บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาเก็บ ปีนี้บ่ดกปานใดค่ะพี่น้อง แล้วเขาก็ยังทันได้สุกเบิดเทื่อ นี่ค่ะ แดดมาแล้วก็แดดบดแดดมาแล้วก็แดดบดค่ะพี่น้อง นี่ ยายแจ้งเก็บได้หลายแล้วเด้ค่ะเต็มสิเต็มกล่องแล้ว มันอยู่ในหมู่บ้านค่ะพี่น้องยายแจ้งได้มาคนเดียวได้ มันอยู่ในหมู่บ้าน มันอยู่ในหมู่บ้านนี่นะคะแต่อยู่ขอกหมู่บ้าน บ่ไกลจากบ้านยายแจ้งขับรถมาซื้อของก็เลยมาเลยค่ะพี่น้องต้นนี้ดกค่ะพี่น้องแต่ว่าติดดินไปเบิดซุหน่วยเลย <laughs> แต่ทางกับเฟี้ยงปูเผยบ่ไปเกิด นี่ค่ะพี่น้อง หน่วยนี้ก็สวยนี่หน่วยนี้บ่ติด เอาเนี่ย มือ แดดเด้อค่ะพี่น้องส่องกล้องไปจักเพิ่นเห็นจักพี่น้องเห็นบ่เห็น เหลี่ยมตามองบ่เห็นว่าเจ้าของถ่ายหยังซ้ำค่ะเดี๋ยวนี้แต่อยากถ่ายให้เบิ่งซื่อๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้มีแดด แล้วก็แดด เดี๋ยวก็บด ถ้าบดพัดหนาวค่ะบ้านนะนี่ ถ้าแดดมาพัดฮ้อน ปรับสภาพนำบ่ถืก อยู่ชั่วโมงเดียวกันนี่คือกันค่ะพี่น้อง ถ้าแดดมาพัดรู้สึกอุ่น ถ้าม้อยแต่แดดไปนี่ก็หนาวแล้วเด้อค่ะพี่น้อง จักว่าเพิ่นเป็นหยังดอก ต้นนี้ดกค่ะพี่น้อง เก็บ เด็กน้อยอยู่ข้างหลังค่ะ ยาวๆ ชายสวนเพิ่นก็บ่มักปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เด็กน้อยเขาแล่น เวลาเก็บก็ดึงแบบ หางเทื่อก็หน่วยที่มันยังบ่ทันได้สุก หรือว่ามันสิได้ขายต่อไป เพิ่นก็ แต่ว่าก็ห้ามบ่ได้เนาะค่ะ คือเฮานี่ล่ะ ยายแจ้งเป็นแม่คนไปไสก็อยากเอาลูกไปนำคือกัน เอาบ่ได้ เฮาก็ต้อง ถ้าเฮามีลูกมีหลานมานำ เฮาก็บอกเอาค่ะ ลิโตนผู้เพิ่นปลูกก็ได้ นี่ เฟียงมัน ต้นน้อยๆ น่ารักน่ารักเนาะค่ะพี่น้อง นี่ ยายแจ้งมาจั่งซี้เก็บแต่ละ 2 โล 3 โลค่ะพี่น้อง ได้กินโดน บ่ได้มาดุ โลเท่าใด ปะสิว่ายายแจ้งเพิ่นบ่ได้ถามค่ะ เข้ามาทางในบ่ลืมถามว่าโลเท่าใด ย่างเข้ามาจับอันนี้สั่งกันย่างเข้ามาเลย เท่าใดก็สั่งเถอะเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อเลขก็บ่เสียดายดอก ซื้อกิน อย่าไปเสียดายมันหลาย ถ้าซื้อเลขหางเทื่อบ่ถืกจักเทื่อ บ่นว่าหางเทื่อบ่ถืกจักเทื่อพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าซื้อแนวกินแพงบ่ มันเท่าใด โลเท่าใด หมากเท่าใด หน่วยเท่าใดพุ้นน่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดน่ะยากยาก เฮ็ดให้กิน ซั่วสิได้กิน บัดซื้อเลขน่ะนะ ซื้อตัวใดเพิ่นเขียนใส่กระดาษซื่อๆ เขียนแล้วก็โยนให้ แล้วก็คิดเงิน ถืกถืก บ่ได้เฮ็ดหยัง เอาเว้ามาศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าซื้อแนวกินแล้วจะถามว่าเท่าใดแพงบ่ อย่าถามพี่น้องนะ เอามันแดดหลาย ยายแจ้งเก็บจนบ่รู้ว่าอันใดสุกอีหลีสุกอีเหล่นบัดนี้ แดดแฮงมันส่องตาค่ะพี่น้อง เห็นแต่ว่าเป็นสีแดงก็เก็บ หางหน่วยยังขาวอยู่ค่ะพุ้นน่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ความเห็นแก่ตัวเนาะ เจ้าของเฒ่าแล้ว เจ้าของมองบ่เห็นก็บ่กล้าโทษเจ้าของ โทษแดด โทษฝนไป <laughs> ยายแจ้งก็ได้ ถ้าซั่นก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ยายแจ้งอยากให้เบิ่งนำซื่อๆดอก เอ้า ยายแจ้งพามาเก็บอันสตรอเบอรี่มื้อนี้ มื้อวานพาไปหักหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จะเบิ่งต้นที่มันงามจักหน่อยแล้วก็สิแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่หน่วยของเขา สตรอเบอรี่นะคะ แถวนี้งามค่ะ บ่ทันได้สุกปานใดค่ะพี่น้อง เพิ่นหอกะปล่อยให้เก็บได้อาทิตย์นี่ล่ะ ซุมมันทันได้สุกก็มี สุกแล้วก็มี ก็ค่อยเก็บมื้อนี้ หน่วยใดสุกก็เก็บ หน่วยใดบ่สุกเพิ่นก็เป็นมื้ออื่นมื้อฮือ แต่มีคนเข้ามาเก็บทุกมื้อเด้อค่ะนี่ ยามมื้อแลงจั่งซี้ คนเลิกงานเลิกหยังคนก็เข้ามา มื้อใดแดดจั่งซี้เพิ่นก็เข้ามาเก็บกันเต็มเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มันหัวก็รู้สึกเปิดใหม่ค่ะ ผู้ใด พุ้นนะค่ะพี่น้อง ยายแจ้งมันธรรมดา มันแดดส่องเนาะค่ะ พุ้นน่ะ หน่วยเน่าก็เก็บ เก็บไปนำ เมื่อยไปนำค่ะพี่น้อง หันใจแฮงไปนำ <laughs> ถ้าซั่นก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ยายแจ้งถ่ายให้เบิ่งแค่นี้ กระท่อมข้างหน้านี่เป็นกระท่อมของสวนของเจ้าของสวนสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เข้ามาเก็บเพิ่นก็มีเก็บไปวางขายแล้ว อันนั้นก็ง่ายค่ะ จอดรถแล้วซื้อรถก็ไปเลย เมือเลยค่ะ อันนี้เฮาอยากมาย่างออกกำลังกาย อยู่แต่เฮือนหลาย บางเทื่อเฮามาย่างซี้ เฮาก็เหมือนว่าเฮามาเอาลม เอาอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยมาย่างมาเก็บ ยายแจ้งมักจั่งซี้ล่ะค่ะ มักอยู่นำไฮ่นำนานำสวนจั่งซี้ล่ะ มันค่อยมีความสุข ถ้าซั่นยายแจ้งไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายแจ้งแหน่เด้อค่ะ ยายแจ้งไปเก็บหยังหรือไปหาหยังใหม่ๆ แล้วยายแจ้งสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ จักหน่อยนี่ก็น่าเก็บเห็ดแล้ว ยายแจ้งก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าซั่นก็แค่นี้ก่อน ยายแจ้งไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ